สวัสดีฮะ พบกับ Coffee Talk Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก นะครับ เมื่อคืนสถานการณ์ค่อนข้างจะคลี่คลายกันเลยทีเดียวนะ เรียกได้ว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะ ความกังวลเรื่องสงครามการค้าที่ตอนแรกเราคุยกันว่ามันจะกลับมาปะทุอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นปี ตอนนี้เนี่ยได้มลายหายไปละ กลายเป็นความโล่งใจแทน ก็เมื่อคืนเนี่ยจริงๆมีหลายประเด็นนะนะครับ แต่วันนี้ก็พยายามสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่มันกระทบตลาดเมื่อคืนมานะฮะ วันนี้จริงๆอยากตั้งชื่อตอนนะเป็นแบบ The Art of the Deal เลยเนี่ย คือทรัมป์เนี่ยเขายอมถอยในเรื่องของ Greenland ละ แล้วก็การถอยในครั้งนี้เนี่ยก็ไปพร้อมกับการยกเลิกการปรับขึ้นภาษีตัวภาษีนำเข้าที่จะขึ้นกับ แปด ประเทศของฝั่งยุโรปด้วย ตอนแรกบอกจะเริ่ม หนึ่ง กพก็คือกุมภานี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะเริ่มอีกเฟสหนึ่งถ้าตกลงกันไม่ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนมิถุนายน ปรากฏว่าทรัมป์เนี่ยยอมถอยในเรื่องนี้ละนะครับ พร้อมกับประกาศว่าเขามี framework ในการเจรจาต่อรองกับทาง NATO แล้วนะ ว่าจะเอายังไงดีกับ Greenland เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่เบื้องต้นเมื่อคืนตลาดเนี่ยบวกกันทั้งแถบนะ เมื่อคืนเนี่ยดาวโจนส์ก็พุ่งขึ้น หกร้อย จุดนะครับ ทะลุ สี่หมื่นเก้าพัน จุดไปเป็นที่เรียบร้อย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ ก็กอดคอกันบวกขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้นๆ ทองคำเองเนี่ยก็ยังวิ่งไปทำ all time high เมื่อคืนนะครับ ประมาณ สี่พันแปดร้อยสามสิบสาม นะครับ แต่พอเอ่อมีการประกาศว่าจะยอมถอยเกี่ยวกับเรื่อง Greenland ปุ๊บเนี่ยก็มีแรงเทขายออกมาบ้าง อันนี้เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยที่มันขึ้นมา มันขึ้นมาจากความกังวลเรื่อง Greenland พอเรื่องนี้มันปลดล็อกปุ๊บ ราคาทองคำก็อาจจะมีแรงเทขายในระยะสั้นๆได้ โดยปัจจัยหนุนเมื่อคืนนะ เอาจริงก็คือเป็นเรื่องของการยกเลิกแผนเก็บภาษีนำเข้ายุโรปเนี่ยแหละ ที่เมื่อกี้เกริ่นไป ตอนแรกขู่ว่าจะขึ้น หนึ่งกุมภาพันธ์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทรัมป์เนี่ยก็บอกว่ายกเลิกเลยนะครับ ได้ข้อตกลงกับ Greenland ละ ได้ framework ในการเจรจาแล้ว และที่สำคัญเลยเขาบอกว่าจะไม่ใช้กำลังการทหารนะ no military force กับ Greenland ทำให้นักลงทุนเนี่ยกล้ากลับมาเหมือนกับอัดเงินเข้าพอร์ตอีกครั้งหนึ่งนะ คือพอทรัมป์เนี่ย dump ตลาดหุ้นปุ๊บเนี่ย หลังๆเนี่ยนักลงทุนรอจังหวะจริงๆนะ คือเหมือนกับเก็บเงินสดไว้ พอทรัมป์กลับคำพูดปุ๊บเนี่ย พร้อมที่จะเอาเงินเติมกลับเข้าไปในพอร์ตเลย ก็จะเห็นเมื่อคืนเนี่ยหุ้นบวกขึ้นมาแบบทุกดัชนีเลยนะครับ แต่ปัจจัยปัจจัยกดดันก็มีนะ เมื่อคืนก็จะมีแบบหุ้นบางตัวที่เรียกว่าตกขบวนแล้วกันอย่าง หุ้น Kraft Heinz นะครับมีการปรับตัวลงพอสมควรหลังจากมีข่าวว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะครับอาจจะเทขายหุ้นทิ้ง แล้วก็มี Netflix นะครับที่คนเริ่ม เบื่อคอนเทนต์เก่าๆนะครับที่เขาซื้อลิขสิทธิ์มานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น เหมือนกับบรรยากาศเชิงลบที่ทำให้ Netflix เนี่ยมีการปรับตัวลงด้วยทั้งๆที่งบก็ออกมาไม่ได้แย่นะงบออกมาดีกว่าคาดเลยทีเดียว นะครับ คราวนี้มาเจาะลึกสักนิดหนึ่งเรื่อง Greenland Deal มันจบจริงหรือเปล่าหรือมันแค่เริ่มต้นขึ้น เรื่อง Greenland เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าทรัมป์อะ ยอมถอยนะ แต่ที่สังเกตก็คือว่ายอมแพ้ง่ายๆขนาดนั้นเนี่ย คำตอบก็คือ ฉากหน้าเนี่ยมันถอยแต่ฉากหลังคือกินรวบนะ จากการสัมภาษณ์ล่าสุดนะทรัมป์ก็หลุดปากออกมาเองนะฮะว่าดีลที่ตกลงกับ นาโต้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การสงบศึกชั่วคราวนะแต่มันคือ forever deal ข้อตกลงถาวรเลย โดยไส้ในเนี่ยมี สำคัญสำคัญอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่อง mineral right ก็คือเรื่องสิทธิ์ในแร่ธาตุ อย่างที่เราเคยเล่ากันไปนะมันมี rare earth แร่หายาก ซึ่ง อันนี้คือหัวใจสำคัญทรัมป์เนี่ยยอมไม่ยึดเกาะแต่แลกมาด้วยสิทธิ์ในการเข้าถึง rare earth ซึ่งกรีนแลนด์เนี่ยมีสำรองมากไปอันดับแปดของโลกเลยนะ เห็นไหมว่าทรัมป์เนี่ยต้องการแร่ นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อลดการพึ่งพาประเทศจีนนะเพราะว่าจีนเนี่ยเขาเป็นแบบ supply chain ที่ใหญ่ที่สุดในการ ผลิต rare earth นะ แล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกด้วย ซึ่ง rare earth เนี่ยมันก็ใช้ผลิตพวกชิปแล้วก็อาวุธด้วย ตรงนี้ถ้าลดการพึ่งพาจีนได้ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบเลยทีเดียว มันสอดคล้องกับที่สกอตต์เบเซนต์เนี่ยเขาเคยพูดก่อนหน้านี้นะว่าอเมริกากลับมาแล้ว The ยู เอส is back นะครับก่อนหน้านี้ไปไหนอะ อเมริกาเนี่ยครับจะเขาบอกว่าจะไม่ยอมให้ใครมาผูกขาดทรัพยากร แหมแต่ก่อนหน้านี้ก็ปล่อยไปได้ตั้งหลายหลายสิบปีนะ เพิ่งมายึดกลับในช่วงโดนัลด์ทรัมป์งี้เหรอ ก็ต้องบอกว่าเออได้กรีนแลนด์ไปก็ถือว่า เพิ่มความได้เปรียบเข้ามาประมาณ นะครับส่วนข้อที่สองก็คือเป็นเรื่อง Golden Dome อันนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันแต่เป็นในเชิงแบบยุทธศาสตร์แล้ว Golden Dome เนี่ยชื่อเหมือนหนังไซไฟเลยนะแต่มันคือโปรเจกต์ที่ทรัมป์เนี่ยอยากจะทำร่วมกับยุโรปบนเกาะกรีนแลนด์ คือจะเอาเป็นพื้นที่ในการสร้างระบบความมั่นคงหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานทางทหารขนาดใหญ่มากๆเนี่ยกับยุโรป คือทรัมป์ได้ทรัพยากรยุโรปได้ความปลอดภัยว่าง่ายๆ โลกก็อาจจะได้ความสงบชั่วคราว สุดท้ายพอ ทุกอย่างมันเริ่มดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องมาปรับสมดุลกันใหม่เหมือนยุคนี้แหละนะครับคือเหมือนทรัมป์เองก็เริ่มเห็นแล้วแหละว่าจีนเริ่มมามีอำนาจมากขึ้นรัสเซียเริ่มมามีอำนาจมากขึ้น ถึงเวลาที่จะต้องปรับสมดุลกันใหม่ Greenland เนี่ยคือจุดยุทธศาสตร์ที่จะต้องครอบครองให้ได้ นะครับแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยข้อตกลงนะไม่ได้ใช้กำลังการการทหาร กับทาง Greenland ยุโรปก็ได้อานิสงส์ที่ดีไปด้วยเลยก็คือแบบไม่ต้องโดนภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ละคือตอนแรกวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่าพอโดนภาษีนะโอ้โหเดี๋ยวยุโรปเนี่ยจะลำบากเศรษฐกิจอาจจะถดถอยได้เลยนะเพราะว่าอุตสาหกรรมที่ส่งออกไปอเมริกาเนี่ยก็ เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องคิด scenario นั้นละนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคลี่คลายนะฮะ จบไปสำหรับตัวประเด็นที่ทรัมป์เนี่ยยอมถอย Greenland นะก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกให้กับตลาดหุ้นเมื่อคืนเป็นอย่างมากเลย ส่วนทรัมป์พูดอะไรอีกเมื่อคืนนั้นจริงทรัมป์เขาก็มีให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี เหมือนกันในหลายๆเรื่องนะครับเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องประธานเฟด ต้องบอกว่าเก้าอี้ของเจอโรม พาวเวลเนี่ยตอนนี้ก็ต้อง ร้อนเป็นไฟนะคือนั่งไม่ติดอ่ะพูดง่ายๆทรัมป์บอกว่าตอนนี้เนี่ยเลือกคนใหม่ไว้ในใจได้ละ ตอนนี้เหลือตัวเลือกแค่คนเดียวแล้วนะ ผมใบ้ให้ว่าชื่อเควิน <laughs> ล้อเล่นนะฮะเพราะว่าจริงๆแคนดิเดตสองคนเขาชื่อเควินทั้งสองคน จะเควินวอชหรือเควินฮาเซตอันนี้เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันแต่ที่แน่ๆเนี่ย การเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเงินเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนมากๆนะ นะครับอันนี้ก็ต้อง ทำใจรอไว้เลยนะว่า คนที่เข้ามาแทนที่ แล้วก็เป็นคนที่ทรัมป์แต่งตั้งมาเองเนี่ยนะครับ แน่นอนแหละถ้าไม่ทำตามทรัมป์เนี่ยอาจจะ อาจจะมี ความกดดันมากๆอะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าทรัมป์อยากให้ทำอะไรก็ อาจจะต้องมี direction ตามนั้นนะ แน่นอนว่าทรัมป์อยากให้ลดดอกเบี้ยในปีนี้อาจจะอาจจะให้ได้เห็นการลดดอกเบี้ยที่มัน มากกว่าที่คาดก็เป็นได้ อีกเรื่องนึงที่เขาพูดย้ำนะเขาบอกว่าจะพูดเรื่องเครดิต credit card cap หรือว่าเพดานดอกเบี้ย ที่ทรัมป์เคยบอกมาแล้วว่าจะลดดอกเบี้ยบัตรเครดิตให้เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องนี้ถูกใจคนมีหนี้แต่แบงก์อย่างพวก เจ พี Morgan เองก็ต้องบอกว่า จะบ้าเหรอทรัมป์โอ้โหดอกเบี้ยจริงๆนี่มันอยู่ก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ลดลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ สุดยอดเลยอะลดลงมาเยอะมากรายได้หายไปครึ่งนึงอะนะครับ ไม่เห็นด้วยนะแต่คนประชาชนก็อาจจะเห็นด้วยเพราะว่าคนประชาชนสหรัฐเนี่ย มีหนี้บัตรเครดิตกันค่อนข้างเยอะพอสมควร อีกเรื่องนึงที่ทรัมป์พูดก็คือบอกสั่งห้ามพวกกองทุนยักษ์ใหญ่นะ institutional investor เนี่ย เข้ามากว้านซื้อบ้านเดี่ยวเพื่อดึงราคาบ้านลงมาให้คนทั่วไปเนี่ยได้ซื้อไหว เรียกได้ว่าช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างจะหาเสียงนะเอาตรงก็คือ populist มากๆนะคือแบบประชานิยมมากๆนะครับ เดี๋ยวจะมี midterm election ไงในช่วงพฤศจิกายนปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ย เขาต้องเริ่มกลับมา หาเสียงกันบ้างแล้วนะครับทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ประชาชนเนี่ย ชอบเอาใจประชาชน นะครับก็พวกนี้แหละลดดอกเบี้ยนะครับลดราคาบ้าน นะ อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าจะทำให้คะแนนเสียงเขากลับมาได้ หลังจากที่คะแนนนิยมเนี่ยค่อนข้างตกไปไปค่อนข้างเยอะนะหลังจากที่ไปไปละลานไปทั่วนะเอาพูดตรง คือประชาชนก็ไม่อยากให้รัฐบาลตัวเองเนี่ยไปไปบุกนู่นบุกนี่ใช้กำลังการทหารหรอกเพราะว่า ก็คงกลัวในเรื่องความปลอดภัยของคนในประเทศด้วย มันก็ไม่รู้เมื่อไหร่ที่จะโดนแบบ โจมตีหรือก่อการร้ายอะนะครับ โอเคก็ถือว่าทำแก้เกมได้ค่อนข้างดีแล้วก็เหมือนกับเริ่มจะ ใช้นโยบายหาเสียงตั้งแต่เนิ่นๆนะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในช่วงปลายปีนะครับ คราวนี้ไอ้ปัจจัยบวกดังกล่าวมันก็สะท้อนมายังตลาดเอเชียนะฮะทำให้ เมื่อเช้าเนี่ยไอ้ที่โดดเด่นเลยก็คือตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะอย่างดัชนีคอสปีเนี่ยพุ่งทะลุ ห้าพัน จุดไปแล้วเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกเลยทำ all time high สาเหตุหลักก็คือ เกาหลีใต้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศส่งออกนะพอสงครามสงบเริ่มจบ tariff เริ่มเบาลง ทุกอย่างก็กลับมาดีหุ้นก็วิ่งได้แรงต่อเนื่อง นะครับ ถามว่า คืนนี้ ต้องติดตามอะไรนะครับเรียกได้ว่าห้ามกระพริบตานะคืนนี้ทีมงานของทรัมป์คุณสตีฟวิตคอฟเนี่ยและจาเลสคุชเนอร์จะบินไปพบวลาดิเมียร์ปูตินที่รัสเซีย บินไปเลยนะไปเยือนบ้านกันเลยนะประเด็นหลักจะไปคุยเรื่องอะไรเรื่อง land deal ก็คือการตกลงแบ่งดินแดนยูเครนเพื่อส่งเพื่อยุติสงครามเลยนะ เฮ้ยดูเหมือนมันจะกลับไปกลับมานะช่วงนี้เนี่ยนะครับ อันนั้นโดนบุกอันนี้จะยุติสงครามตอนแรกบอกจะบุก Greenland แต่สุดท้ายก็บอกว่าไม่บุกแล้ว ขอทรัพยากรแทนขอพื้นที่แทน นะครับคือมันกลับไปกลับมามากตลาดค่อนข้างผันผวนจริงๆนะปีนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าดีลนี้สำเร็จเนี่ยมันก็อาจจะหนุนบรรยากาศให้หุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อ นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสุดท้ายสุดท้ายที่อยากให้ติดตามนะก็คือหุ้น Intel Intel เนี่ยเมื่อคืนนะหุ้นบวกไปรอแล้วนะฮะบวกไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ สี่ ปี หลังจากที่ก่อนหน้า Intel ก็แบบซึมๆมาสักพักนะหลังจากที่รัฐบาลเนี่ย เข้าไป เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับมี Nvidia มาลงทุนด้วยราคาหุ้นก็ กลับมาแล้วเมื่อคืนเนี่ยบวกขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่งบจะออกในคืนนี้ คืนนี้เดี๋ยวงบ Intel จะออกนะครับแต่เขาบอกว่าตอนนี้ชิป เอ ไอ Server ของ Intel เนี่ยขายดีจนต้อง จนผลิตไม่ทันนะจนผลิตไม่ทันนะของหมดเกลี้ยงเลย โซเอา นะครับ แล้ว คืนนี้คาดหวังอะไรได้บ้างนะนักวิเคราะห์ก็มองว่า รายได้รวมอาจจะลดลงนะแต่ถ้าตัวเลข ฝั่ง Data Center หรือ เอ ไอ ออกมาโตกระโดดเนี่ยหุ้น Intel ก็อาจจะไปต่อได้ยาวๆครับก็คือ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ คืนนี้ต้องติดตาม นะครับว่าหุ้น Intel จะไปต่อหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะถ้าไปดูกราฟเนี่ยจะเห็นเลยราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนกระบวนความนะวันนี้นะครับ จากความขัดแย้งที่คลี่คลายสู่โอกาสใหม่ๆในตลาดหุ้น ดีลลับระดับโลกเนี่ยกำลังขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน ยุคสมัยของโดนัลด์ทรัมป์นะครับสำหรับ Coffee Talk Podcast ในวันนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรมาอัปเดตกันใหม่ สวัสดีครับ